สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนนะครับมื้อนี้กะมาพ้อกับบ่าวยัด อีกเช่นเคยนะครับมื้อนี้กะมาพ้อกับเมนู ยำปลากระป๋องครับเมนูคนรวยครับผม <laughs> สิว่าคนจนก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าปลากระป๋องซุมื้อนี้ขึ้นราคาแพงนะพี่น้องเอ้ย มาครับ โอ้สาวป่วงเพิ่นคือบ่ข้าวเหนียวมาให้บ่าวยัดเนาะ ขอข้าวเหนียวนะครับ โอ้ลืมหน้าที่เจ้าของครับสาวป่วงโอ้นะได้พี่น้องข้าวเหนียวครับ คือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยข้าวเหนียวฮ้อนๆหากันหนึ่งแล้ว มื้อนี้ก็ โอ้ฮ้อนคักได้พี่น้องเอ้ย ฮ้อนคักฮ้อนแน่เหือซัดของพี่น้องเอ้ย มาครับ เพิ่มความจวดจ้าดบีบมะนาวใส่เล็กน้อย เป็นไงพี่น้อง โอ้ มันเป็นส้มเลยพี่น้องขมเปลือกมัน <laughs> ผักกันนี่นะครับนี่ตามนี่แหละพี่น้องเลยเรียกกันหน่อยครับ ปลากระป๋องเนาะ โอ้ยขอซ่อมครับได้ซ่อมคือสิดีได้พี่น้องเลย ซ่อมสิบ่มาบ่เนาะพี่น้องเนาะ มาครับ โอ้มาพี่น้องเลย มาพี่น้อง คลุกเคล้าให้เข้ากัน เหงื่อแตกพี่น้องเลย ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ขนาดว่าหากอาบน้ำมาแล้วเนี่ย ของแขกก็แบบพริกพี่น้องเลยพริกแดง วันนี้ก็เป็นเสาร์วันอาทิตย์นะพี่น้อง พี่น้องบ้านเฮาเป็นไดเนาะครับเหตุการณ์แห่งงานอยู่วันนี้ด้วยพากันหยุดเนาะครับเนาะ หยุดก็ บ่เป็นตาอยู่แล้วพี่น้อง ฟังครับ เป็นบ่ยัดอยู่บ้านหวาย หวานแหนะปานเนี่ย ลงน้ำนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ไปหว่านแหมากันหว่านในทะเลพี่น้องเลย <laughs> ได้ปลากระป๋อง ฮ้อนเป็นเรื่องครับพี่น้อง ฮ้อนคักฮ้อนแน่ครับ กินแล้วแล้วเนี่ยบ่ยัดคือจะได้ไปอาบน้ำอยู่รอบอยู่พี่น้องเลย นั่นเด้อครับเด้อกินนำกันเด้อครับ คืออาบหน้าพี่น้องเลย ฮ้อนคักครับ ผักชีลาวกินดีครับพี่น้องเลย เมนูง่ายๆนะพี่น้องเนี่ย กินบ่ยากครับ แต่ก็แซ่บคือเก่า กินปลากระป๋องแบบนี้แล้วคือฮอดบ้านนะครับพี่น้อง ไปไฮ่ไปนาเนาะครับ บ่มีหยังไปกินกับปลากระป๋อง ติดไปนำจักป๋องนะครับ พอได้จ้ำนะครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายยามนี้ งัวควายก็อึดหญ้ากินแล้วพี่น้องยามนี้ แห้งมันแล้งเนาะ หญ้าก็บ่มีแล้วฝนยังบ่ตกพี่น้องเอ้ย ฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้องเอ้ย ว่าอยู่ในเฮือนนี่พี่น้องเอ้ย อยู่ทางนอกสิส่ำไหนเนาะ อิ่มแล้วนะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ได้ กะขอขอบบุญขอบคุณนะครับ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม ที่มาเป็นกำลังใจให้ครัวอีปวงกับบ่าวยัดนะครับผม ก็ขอขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับผู้ติดตามเนาะ แล้วก็ผู้ที่ผ่านมาก็กดติดตามกดซับสไครบ์ให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้สาวปวงกับบ่าวยัดนะครับผม กะบ่มีอีหยังครับมื้อนี้ กะคือสิได้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้กะ สวัสดีครับ